ครับและเช่นเคยยังอยู่ในมวยรอบ ซี พี เงินล้านครับฝ่ายแดงยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ฝ่ายน้ำเงินมนัสชัยหยกขาวแสนชัยยิมหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เชิญรับฟังประวัติจากคุณออสเคโอครับ
ครับมาดูนักชกมุมแดงนะครับยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ชื่อจริงว่านายสุประชัยเล่าเรืองครับยี่สิบเก้าปีเต็มครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ในอดีตนี่ก็เป็นแชมป์มวยรอบมาราธอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เจ็ดสิบเก้าครั้งชนะห้าสิบแพ้ยี่สิบสี่แล้วก็เสมอห้าทีเงินล้านเนี่ยแหละครับ
ครับสำหรับกรรมการห้ามบนเวทีนะครับพันตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับให้คะแนนสามท่านร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์อาวุธสุขมีและสินชัยจุลวงศ์ครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับโปรโมชั่นดีๆของทาง Toyota K-Motor ครับก็มี ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการนะครับพร้อมกับรับประกันเครื่องยนต์ถึง แปด ปีเต็มครับก็ถ้านึกถึงรถยนต์ Toyota ก็นึกถึง Toyota K-Motor ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
ครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับถือว่ามีความสำคัญกับทั้งคู่เลยนะครับผู้แพ้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกหนึ่งครั้งครับมาแล้วครับเคยชกกันมาแล้วเคยดวลกันมาแล้วนะครับรู้ทางกันเป็นอย่างดีนะครับยอดทวนทองออกมาเดินเบียดทันทีแล้วครับเรียกว่า อาศัยรุ่นพี่อีกแล้วนะครับคู่นี้ก็รุ่นพี่อีกแล้วนะครับเดินคู่ทุกคู่เลยนะครับวันนี้นี่รุ่นพี่นี่เดินคู่ตลอด
น่าสงสัยว่าอยากจะได้เงิน สองหมื่น บาทนะครับเพราะว่าสามคู่ที่ผ่านมานี่ผู้ชนะได้หมดเลยนะครับ รวมเป็นเงิน หกหมื่น บาทจาก โอเค ยี่สิบ
แต่ว่ามีเจ้าเอกมงคลครับเอกมงคลไก่ย่างห้าดาวยิมมีพิเศษตาหากจากท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับแหมวันนี้รับไปหลายหมื่นเลยทีเดียวสำหรับเอกมงคลไก่ย่างห้าดาวยิม โอ้โหวันนี้วันนี้คู่ที่สี่คู่เอกแหมมีนับน็อกอีกคู่หนึ่งไหม
ครับก็ดูกันนะครับคู่นี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะเพราะว่ามวยรุ่นใหญ่นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะอาวุธของทั้งคู่เนี่ยรุนแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูแล้วทางด้านของยอดทวนทองมั่นใจเหลือเกินนะครับเคยชนะมาเดินขยับเข้าหาชกด้วยความมั่นใจนะครับมีหมัดมีแข้งไปส่วนทางด้านของมนัสชัยก็จังหวะฝีมือไม่รีบร้อนนะครับโต้คืนด้วยหมัดด้วยแข้งเหมือนกันเอาละครับเกมการชกคู่นี้ชิงไหวชิงพริบแลกกันสนุกแน่
โอ้
วงนอกนี่เป็นของมนัสชัยวงในนี่เป็นของยอดทวนทองครับ
มาดูจากรูปร่างช่วงชกนี่ต้องบอกว่าได้กันจริงๆเลยครับ ส่วนส่วนสูงนี่ไม่น่าจะห่างกันครับไม่เกินสองเซนติเมตรแน่นอนครับเพราะว่าดูจากมุมกล้องนี้ครับโอ้โห ก็ถือว่าเหมาะสมครับและผลงานที่เจอกันในไฟล์ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าสูสีครบห้ายกมองไม่ออกครับก่อนที่ยอดทวนทองจะเบียดชนะไปได้ที่เวทีราชดำเนิน วันนี้ยกมาแก้มือยกมาล้างตากันที่รังสิตจะหายคาใจหรือว่าคาใจหนักกว่าเดิมครับ
ครับเรียกว่าไฟนี้เป็นไฟที่มีความสำคัญด้วยอย่างที่บอกไว้นะครับใครชนะนี่โอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศสูงครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางด้านของยอดทวนทองจะย้ำแค้นหรือว่ามนัสชัยจะถอนแค้นพร้อมทั้งตีตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศครับ
สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับกับการเข้ารอบรองชนะเลิศของมวยรอบ ซี พี เงินล้านครับอย่างที่แจ้งไว้ชนะเลิศนี่ ห้าแสน บาทเลยทีเดียวรองชนะเลิศ สองแสนห้าหมื่น บาทครับที่สาม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ที่สี่ หนึ่งแสน บาทรวมเป็นตัวเลขกลมๆก็หนึ่งล้านบาทแหละครับมวยรอบ ซี พี เงินล้านของเรา
มุมน้ำเงินนี่โอ้มีสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้ามาเป็นพี่เลี้ยงด้วยครับที่มุม แล้วเขาบอกว่าไฟนี้เนี่ยแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมติวเข้มกับมือเลย โอ้ระดับยอดมวยโคตรมวยสารคามครับมาติวเข้มให้ครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ของเรานี่นะครับเดี๋ยวจะมีให้ชมกันห้าคู่นะครับวันนี้เรียกว่า
เดิมพันพิเศษ หกหมื่น บาทกับนักชกจากประเทศจีนครับเหลียนหยวนฮาวนนแดงยิมยังมีก้องเพชรฟุกบะหมี่เกี๊ยวกับกู้เกียรตินนแดงยิมครับกาวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยวกับซุปเปอร์นิวนนแดงยิมศุกร์ที่สิบสี่เมษายนเพชรยินดีการกุศลที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ อ่ะดูกันต่อครับคู่เอกยกที่สอง
มาแล้วครับทางด้านของยอดทวนทองเดินบทตามสไตล์นะครับต่อยหมัดเตะเจาะยางนี่ยังไม่ได้ปล้ำในนะครับสำหรับทางด้านของยอดทวนทองซึ่งเป็นอาชีพหลักเลยโอ้โหแต่วันนี้ดูแล้วมนัสชัยเนื้อตัวนี่มาดีเหลือเกินนะครับไม่มีเรียกว่าไขมันเลยนะครับเรียกว่าสุดยอดจริงๆวันนี้เนื้อตัวแล้วก็ดูว่ามาสู้มาแก้เกมมาดีเอาละครับไม่ใช่เรื่องง่ายที่ยอดทวนทองจะเคี้ยวได้แล้วนะครับ
น่าสนใจนะครับคู่เอกมวยมันวันศุกร์ของเรานัดส่งท้ายเดือนมีนาคมครับ โอ้โหเอาเดินมีหมัดมาเข้าไปโดนเข่าแล้วครับ เปิดเกมตั้งแต่ยกที่สองเลยครับยอดทุนทองก็น่าจะรู้แล้วครับว่าทางด้านมนัสชัยนี่หลักเหลี่ยมฝีมือมวยไม่ธรรมดามีโค้ชมวยเป็นเทรนเนอร์ครับแสนชัยกับสิงห์ดำจะอยู่ห่างไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนล่อเป้า
ครับก็ต้องเดินชนนะครับถูกต้องแล้วนะครับสำหรับยอดทวนทองเพราะอยู่ห่างนี่เสียเปรียบแน่เอาละครับตอนนี้เริ่มจะปล้ำในแล้วครับปล้ำในแต่ว่าดูแล้วทางด้านของมนัสชัยก็ยังไล่แขนสู้ได้นะครับเกมการชกตอนนี้นี่ดวลกันแล้วครับดวลเข่ากันอย่างสนุกแล้วครับ
นี่แหละครับแหมสู้สู้กันที่แหมวงในวงในยอดทวนทองไม่สนครับเปิดเกมชนอย่างเดียว โอ้โหเราพูดถึงคู่มวยในสัปดาห์หน้าของมวยมันวันศุกร์ของเรานะครับเข้มข้นพลาดไม่ได้เลยครับโดยเฉพาะคู่เอกเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบเมจิเงินล้านและที่สำคัญครับมาหลังขาวหลังขาวจะป้องกันแชมป์ของ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์รุ่นเฟเธอร์เวทด้วยโอ้โหหลังขาวกับกล้าศึกผู้ชนะรับไปเลย ห้าแสน บาทจากเมจิแล้วก็ตำแหน่งแชมเปี้ยนของ ทู โฟร์ ยู อีก เจ็ดหมื่น บาทครับโอ้โหศุกร์วันศุกร์ครับวันศุกร์มาอย่าลืมอย่าลืมเลยครับมาที่ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ของเราหลังขาวกล้าศึกชิงชนะเลิศมวยรอบเมจิ
ครับแล้วก็ที่ลุมพินีวันศุกร์หน้านะครับศึก
ครับ
อาร์ ไอ โอ้โหนี่ก็คู่เอกนะครับลุงนารายณ์มรัตนบัณฑิตนะครับพบกับน้องยศสิทธิ์เจการนะครับเรียกว่าพร้อมคู่มวยได้เสียทั้งรายการนะครับแต่ว่าตอนนี้มาดูการดวลเข่ากันของยอดทวนทองก่อนครับ
โอ้ยกสองนี่เกมเปิดแล้วครับอ่ะคออยู่ไหนขึ้นคอไม่ยังขึ้นไม่ได้ครับเพราะว่าวันนี้มนัสชัยมีลูกกดมีลูกไล่แขนทำได้ดีไม่แน่ไม่นอนนะครับมวยมันวันศุกร์อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยกกาสูงครับยอดทวนทองปัจจุบันนี้เป็นแชมป์รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของช่อง ทู โฟร์ ยู อยู่ด้วยครับ
โอ้โห ว่าหมดยกก่อนศุกร์หกโมงเย็นแล้วก็วันอาทิตย์อีกสองรอบเรียนเชิญแฟนหมัดมวยแต่ว่าตอนนี้ยกที่สามครับ
ครับเปิดตัวมานะครับทางด้านของยอดทวนทองก็ยังคงเดินเบียดเหมือนเดิมนะครับเอาเลยครับปล้ำในที่เข่ามั่นใจในวงในนะครับว่าแข็งแกร่งกว่าแต่ดูแล้วทางด้านของมนัสชัยไฟนี้มีการแก้เกมมาดีไล่แขนดีนะครับแล้วก็โต้ตลอดเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบครับ
มีคำถามเกิดขึ้นในใจแฟนมวยแน่นอนครับว่าสองปอนด์นี่มีผลหรือเปล่าครับเพราะว่ามนัสชัยวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับส่วนยอดทวนทองเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปด
เอา เอาละครับเกมถึงตอนนี้นี่ยังถือว่าสูสีคู่ขี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากครับเอาละครับจับปล้ำได้หรือเปล่าครับล็อกแล้วครับล็อกแล้วครับอาชีพถนัดมาแล้วโอ้โหกดคอนี่สวยงามสำหรับทางด้านของยอดทวนทองดูกันแล้วครับว่าทางด้านของมนัสชัยจะไล่แขนสู้ได้ขนาดไหนครับ
ตอนนี้เข้มข้นอ้าวนายสู้ในกันอยู่มายอดทวนทองตีมนัสชัยก็ตีอ้าวแหมไม่ใช่ตีตัวเดียวนะคุณออส
โอ้มีโต้ทุกเม็ดครับวันนี้มนัสชัยวงนอกนี่ทำได้ดีครับวงในก็ไม่ขี้เหร่แข้งซ้ายนำทางโอ้โหคืนด้วยขวาเอามัดแล้วครับแม่จังหวะจับนี่ดูคล้ายๆเอกมงคลไก่ย่างห้าดาวยิมเลยครับ
นี่แหละครับเรียกว่าเข่าอาชีพนะครับเรียกว่าเกาะติดคิดตังสำหรับทางด้านของยอดทวนทองต้องพยายามเบียดปล้ำในนะครับอยู่วงนอกนี่ลักเหลี่ยมเป็นรองเอาเลยครับพอล็อกนี่ล็อกน่ากลัวนะครับล็อกแล้วมีขยมมีโอ้โหโหนเข้ามานี่แหละครับแต่ละดอกนี่เจ็บเจ็บเนื้อเนื้อเน้นเน้นทั้งนั้นครับเลือดออกแล้วครับ
มาตอนนี้อ้าวมนัสชัยมาตีสู้เลยโอ้โหมาบอกพอสู้ไหวพอสู้ไหวกรรมการแยกก่อนไม่สนแล้วครับยอดทวนทองนะเดิน แต่ว่ามนัสชัยยังมีดิสเบรกอยู่คุณออส
หลับหูหลับตาเดินก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามนัสชัยนี่แกหลากหลายวันนี้เอาวงในแล้วตีขวาไปครับเสียบคืนเอาลากมาลากมามาแต่ว่ามนัสชัยนี่ไม่มีให้กินฟรีนะของฟรีไม่มีในโลกครับ
ครับแต่ว่า
แต่ตอนนี้ แม่แกลากแกลากดีจริงๆครับยอดทวนทอง
เรียกว่าโต้กันไปแล้วนี่ดูว่าทางด้านของยอดทวนทองนี่วงในจะแกร่งกว่านะครับในขณะที่มนัสชัยโอ้โหลูกนี้ก็พยายามจะหักก็ไม่ยอมนะครับล้มก็ล้มไปด้วยกันเอาละครับเกมการชกนี่สนุกดูเดือดตื่นเต้นแน่นอนอย่ายุบนะครับสำหรับทางด้านของยอดทวนทองถ้ายุบถ้าแผ่วปล้ำไม่ได้เมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องเลยนะครับ
โอ้โหตอนนี้มาตอนนี้ดวลเข่ากันอร่อยเลยครับว่ากรรมการแยกก่อนแยกก่อน
ต้องออกแรงเยอะสักนิดนึงนะครับกรรมการผู้ชี้ขาด แล้วก็นักมวยทั้งคู่นี่ออกแรงเยอะคูณสองเลยเพราะว่าเปิดเกมกันตั้งแต่ยกแรกนี่เป็นยกที่สามครับยังไม่หยุดออกอาวุธเอายอดทวนทองหมัดขวาสวนครับ วงในอีกแล้วมายัง
มาแล้วดูมาดูกันว่าทางด้านของ ยอดทวนทองจะปล้ำในได้เหมือนยกที่สามหรือเปล่าครับเพราะว่าดูแล้วมนัสชัยก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันมีเหลี่ยมมีไล่แขนมีกระตุกแทงเข่าสู้เอาละครับเกมการชกตอนนี้ดวลกันสนุกครับใครยุบใครย่นนี่เรียบร้อยนะครับถ้าถึงแผ่วนี่ถึงแพ้เลยนะครับ
ตอนนี้หมอยาหมอยาฉีดยาน้ำเงินหนึ่งแสนบาทครับ ถ้าพลิกชนะได้นี่เขาบอกเอาไปเลยครับหนึ่งแสนบาท
โอ้โหโอกาสได้ก็สูงนะครับแหมมีให้เห็นบ่อยๆแล้วมวยมันวันศุกร์ของเรามาเรียกว่าพลิกทุกสัปดาห์อ้าวมาดูวันนี้มนัสชัยสถานการณ์เป็นรองแค่เล็กน้อยครับพี่อาลี
ครับเรียกว่าแต่ดูแล้วทางด้านของยอดทวนทองนี่วงในนี่ก็จะปล้ำตีดีเหลือเกินเป็นยอดทวนทองตั้งแต่สมัยร้อยกว่าปอนด์นะครับลูกตีเข่าลูกลากนี่แบบนี้เลยนะครับอยู่ที่สภาพร่างกายของยอดทวนทองถ้าร่างกายดีๆนี่ต่อยได้ทุกคนครับในเวทนี้
ครับ
โอ้แกบี้ติดไม่ให้หายใจเลยครับ มนัสชัยก็ยังไม่มีจังหวะแหมวางแข้งสวยๆติดตัวอีกแล้วเงยหน้ามาเจอแต่ยอดทวนทองครับเด้งขวาไปเอาลงเอวครับและใต้ปีกบิดมาโอ้โหเข่าซ้ายครับ ไม่ยังแก้ไม่ได้ครับยังดิ้นไม่หลุดครับ
ครับเพราะว่าแข็งเหลือเกินสำหรับยอดทวนทองนี่ทะเลาะได้นี่ไม่ปล่อยเลยนะครับเอาละครับมนัสชัยต้องมีหมัดมีศอกช่วยแล้วก็โอ้โหแต่ว่าดูวงในนี่ต้านไม่อยู่จริงๆความแข็งแรงของยอดทวนทองเหนียวเหลือเกินครับ
โอ้โหที่มุมน้ำเงินที่มุมน้ำเงินมาเสือไล่ดันคแมเกาหัวแกกๆโอ้โหมามาเป็นผมหน่อยไม่ได้อือหือ มายัง มาชักอ่อนไปเหมือนกันครับมามนัสชัย
โอ้โดนเข่าแล้วทำท่าไม่ดีอีกแล้วครับคู่นี้
เอา โอเคยี่สิบครับจะได้แจกอีกหรือเปล่าครับคู่นี้นี่โอ้โห ดูเน้นดูกระทุ้งแต่ละดอกนี่ครับหนักหน่วงรุนแรงเหลือเกินสำหรับยอดทวนทอง
ต้อง
มาแล้วครับต้องสู้ครับโอ้โหดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้โอเคยี่สิบครับโอเคยี่สิบแจกอีกแล้วนะครับวันนี้สี่คู่รวดครับโอ้โห
โอ้โห อ่ะ สถิติใหม่ของมวยมันวันศุกร์ครับน็อกสี่คู่เลยครับโอเคยี่สิบ สองหมื่นครับไปเลยครับ วันนี้ชกดีจริงๆครับยอดทุนทองคือไฟที่แล้วกว่าจะชนะนี่ช้าๆชัดๆครับ คมตีเหมาตียกสี่นี่เขาบอกว่าตีตัวเดียวคือแก้ไม่ได้นะพี่อลี
ครับเรียกว่าวันนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับทางด้านของมนัสชัยต้นๆนี่โต้ดีอะไรดีนะครับแต่พอเบียดไปแล้วนี่คือว่าความแข็งแรงความแข็งแกร่งวงในนี่เป็นรองชัดเจนครับ